สวัสดีครับ ติดตามด่วนๆ พี่น้อง แม่ตุ๋ยฝันกลางวันนะครับ ฝันได้เลขตัวเดียวหางเดียว ฝันด่วนๆ ฟ้าวเอามาลงให้ ย้านพี่น้องบ่ได้ ลองไปติดตามว่าแม่ตุ๋ยฝันกลางวันฝันได้ตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่ตุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ในงวดก่อนเพิ่นให้เข้าคักเข้าแน่เด้อพี่น้องครับ ฝันเห็นกองข้าวสุกบักใหญ่เนาะ ก็คือตีให้ 491 เนาะ เลขออก 91 เต็มๆ นะครับรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันแม่นคักอีหลีแม่ตุ๋ยเบิ่งพี่น้องนะครับ นี่ ตีสามตัว 491 ออก 91 ให้ตีดีๆ เนี่ยออกทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
49 เป็น 46 เนาะ
แม่น เฮาบ่ได้กลับหัวให้ ก็ถือเพิ่นฝันแม่นเนาะ ก็คือว่าลงไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะแม่ตุ๋ย เฮาลงไปแล้วเนาะ เป็นเลขตามต่องวดเนาะ แต่ว่าทันได้ตัวเลขเนาะ
ค่ะ
เฮาลงไป แม่ตุ๋ยลงไป ทันได้ลงบ่
บ่ทันลงเลย บ่ทัน บ่ทันนั่น
เฮาก็ลงอันนั้นก่อน ต้องมาลงอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไปสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับ คือว่าไงเฮาก็ลงกับพี่น้องเลยจ้าว่า เออ แม่ตุ๋ยเพิ่นเข้า พอดีอันลงไปแล้ว มื้อต่อมาเลยมาฝันว่าแม่ตุ๋ย
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อวานนี่
เอาเมื่อวาน
ยามมื้อเว็น
โอ้ เฮาถ่ายคลิปเจ้านำมื้อเช้า นำมาเว็น เฮาไปหาเลขมาแล้ว เจ้าเลยมานอนฝันกลางวันบ่
นอนฝันกลางวัน นอนเล่นอยู่ มันก็เลยเผลอหลับไป มันเลยฝัน
แต่เก่า
ฝันเมื่อวาน
เออ แต่เก่านั้นมันฝันเว็นแม่นเด้
ฝันยามมื้อเว็นนอนเล่นแหม มันเลยหลับอีหลี
ฝันกลางเว็น แต่เก่าคนฝันเว็นส่วนใหญ่แม่นนะครับ ตามที่หมอรวยสังเกตมาโดนเนาะ ฝันเป็นโตเลยแต่แม่ตุ้ย
ฝันว่าเลขออก 50 แค่นี้ไหม หรือว่า 50 นี่เป็นเลขลาวเลย ในความฝัน ว่าออกลาวแล้ว ออกลาวแล้ว เมียขึ้นว่ามันเจ้าของถืกดีใจกันเลย ในความฝันดีใจบักคักเลย
ดีใจบักคักเลยว่า
แม่น
ฝันว่าถืกเลขลาว 50
แม่น
เอ้า ข้อยคือได้ยินข่าวว่าพอลี่ก็ให้ตำลาวเข้าหกงวดซ้อนเลยเด้อ
เข้าหกงวดซ้อนแม่นอยู่
ก่อนล่าสุดนี่สามตัวนี่เนาะ สามตัว
ล่าสุดนี่สามตัว
206
206 ล่าสุด
บาดนี้ของพอลี่มีบ่ 50
เบิ่งฝันแล้วเลยไปเบิ่งว่ามันเข้ากันอยู่ มี
มีดีเต็มตัว
มีที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
หัดเบิ่งพี่น้องของพอลี่เด้อนะครับเนี่ย
มันมี 50 บ่
มี 50 ดีเด้อนะครับเนี่ย พอลี่เขาวง 92 ให้นำเลขลาวเนาะ พอลี่นี่เข้ามาหกงวดซ้อนแล้วเด้อนะครับ ตำลาว
ค่ะ
นะครับ พี่น้องบางคนอาจจะเห็นคลิปแรกไปแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นฝันกลางวันเด้อนะครับ อันนี้พอดีมาฝันกลางวันว่าเลขลาวออก 50 เนาะ
ค่ะ
เลขพอลี่เข้าหกงวดซ้อนก็มี 05 พอดีเข้ากันปานใดเนาะ
ค่ะ
เออ แปลกๆ แม่ตุ้ยนะครับ
ก็ฝันจั่งซั่นล่ะ จักจั่งสิจั่งใดความฝันเนาะ มันก็ฝัน
ก็บ่แน่ อาจจะออกเป็นไทยก็ได้
จ้ะ
ต่อไทยก็ได้เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือในฝันเนี่ย ฝันว่าถืกเลขลาวแม่นบ่
ค่ะ
50
50 ตัวเดียว ฝันว่าถืกเลขลาว ผู้เมียขึ้น ดีใจบักคักว่ามันแม่นอีหลี ฝัน
โอ้ย เอาฝันเป็นจริงเลยเด้อแม่ตุ๋ยเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีมันโชคหมานนำเนี่ย
ค่ะ
เลขลาวเด้อ เราต้องไปถ่าเนาะ
ฝันว่ามันออกเลขลาว 50 ผู้เมียขึ้นความฝันนั่นว่ามันแม่นอีหลี ดีใจบักคัก
ในฝันซื้อจักบาทจักบ่ครับ
บ่ฮู้ว่าซื้อจักบาท แต่ว่าเจ้าของถืกดีใจ
แต่ว่าถืกเนาะ
ว่าออก 50 แม่ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ในความฝันว่าเจ้าของถืกนั่นล่ะ ดีใจบักคักเลยหัวเมียขึ้น ฝันเป็น
ในฝันเนี่ยว่าถืก 50 เนาะ
ในความฝันมันฝันจังซั่นล่ะ ฝันยามกลางเว็น <laughs> ลองเบิ่งหามันแม่นเนาะ มันตัวเดียว
ลองเบิ่งตัวหาแม่นนะครับ
แม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ความฝันนะ
แต่ว่าก็ที่แน่ๆเนี่ย รัฐบาลไทยหันเข้าเต็มๆเนาะ เอาพี่น้องไปโชคหมานเด้อนะครับ อยากสนับสนุนแม่ตุ๋ยเนาะ ให้พอได้ใช้ได้สอยนะครับเนาะ เพิ่นก็มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ลูกชายเพิ่นมีปัญหา ก็ใช้เงินจักหน่อยอยู่ ไปเอฟซีไปโชคหมานนำนะครับ ก็สามารถสนับสนุนแม่ตุ๋ยได้เด้อนะครับ ทางหมอรวย ก็ขอเป็นสะพานบุญให้แม่ตุ๋ยกับพอลลี่ล่ะนะครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าถืกยกเฮียนแม่นบ่ เลขเข้าเพิ่นเฮียนเนาะ
ฝันเข้ากันหมด ทั้งหมดทุกคน
พอลลี่ก็ฝันเห็นพญานกอินทรี
ค่ะ
ก็ตีให้ 91
ค่ะ
หมอรวย หมอลูกชายก็ฝันงูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านเป็นฝูงว่าซั่น
เป็นฝูงนะครับ เลขบ้านก็ 194 เฮาก็ลงให้เนาะ 91 ครับ ไอ้ 64 ตัดให้เด้
งูเข้าบ้านแล้วบ่พอ ขึ้นรุ่นมาก็ฝันว่าเงินกองเต็มในบ้านอีก ฝันดีก็เลย
นะครับ สามคนได้ 91 เบิดเนาะ
ค่ะ ฝันเข้ากัน ภายในครอบครัวนี่
ครับ แต่ว่าบ่ได้ซื้อแม่นบ่
บ่ค่อยมีเงิน
บ่มีเงินเลยบ่ซื้อเนาะ นะครับ ก็คือว่าล่ะช่วงมีปัญหาเนาะ ทุกคนก็ย่อมมีฉุกเฉิน มี เขาเอิ้นหยัง สิ่งเกิดขึ้นโดยที่บ่ได้ตั้งใจ โดยบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะ
ลูกชายก็ว่าอย่าลืมเอาบ้านเลขที่อย่างเดียว
เออ
ฝันคักเนาะ
ครับ
แต่เลขออกมาเพิ่นจ่มซื้อ
ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีเด้ เพิ่นมีอยู่ แต่ว่ามันฉุกเฉิน มันใช้เงินหลาย
ค่ะ
เบิดไป 5-6 หมื่นแล้วแม่นบ่
หมดเป็นแสนเนาะ
เออ นั่นแหละ มันก็เบิดนั่นตั๊วเนาะ
หมด
นะครับ นี่แหละ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้หาเงิน บ่หยังเด้ เพิ่นหาเงินก็มีอยู่ มีเงินเก็บก็หลายหมื่นอยู่ แต่ว่าจกมาเบิดเนาะแม่ตุ้ยเนาะ มีเท่าใดก็ได้เนาะ
หมด
เอา พี่น้องเอฟซีได้ชมมันนะ แม่ตุ้ยก็อย่าลืมเด้อนะครับ สามารถซอยเหลือแม่ตุ้ยได้เด้อนะครับ เอานะครับ ฝันล่าสุดนี่พี่น้องฝันกลางวันเด้อนะครับ ฝันว่า เลขออก 50 ลาวเนาะ
ค่ะ
นะครับ 50 ก็กัน 05 นำนะครับ ตำลาวมื้อแลงในวันที่ 4 เนาะ
ค่ะ
โอ้ ลืมเขียน ได้เขียนวันที่ 4 ไปนำกัน หาเพิ่นว่าลาวมื้อใดซะ
วันที่ 4
มันตรงกับมื้อนี้พอดีเนาะ
ค่ะ ฝันมื้อวาน เลขลาวออก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามันนั่น
เออ ลองคนละ 10 คนละ 20 เบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งคนละ 10 คนละ 20 เบิ่ง ผู้ใดมีทุนก็แล้วแต่เนาะ แม่ตุ๋ยเนาะ อยากลองเบิ่งก็ตรงกับพอลี่อยู่ พอลี่ก็มีอีหลีเนาะ
มันบ่หลายตัวเนาะ 50 ตัวเดียว
ครับ ตามนี้เด้อนะครับ 50 ตัวเดียว สำหรับความฝันแม่ตุ๋ยฝันต่องวดเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่อาจจะออกรัฐบาลไทยก็ได้
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งก่อนว่ามันเข้าลาวบ่ ให้เข้าลาวอีหลีก็ถือว่าแล้วไป
ค่ะ
ให้บ่เข้าลาวก็อาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ ก็ลองเบิ่งอีกเทื่อนึง
ความฝันก็ว่าเลขลาวล่ะ จักสิแม่นบ่แม่น
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ฝันจังใดก็มาเว้าสู่ฟังซั่นเนาะแม่ตุ๋ย
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนฝันน้อยนะครับ โดนๆจังฝัน ผู้ใดตามรัฐบาลไทยก็รออีกจักหน่อยก็ได้ หาฝันดีๆ หาเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ที่แน่ๆ ฝันว่าถืกตำลาวเด้อนะครับ 50 ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ ผู้ใดจังใดก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
หามันอีหลี อยากลงทุนก็ลองเบิ่งมื้อแลงเนาะ เลขตัวเดียวหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อไว้ 20 หนึ่งก็ถือว่าโอเคดอก ก็พอได้ใช้อยู่
ค่ะ
หรือพี่น้อง เว้ย มั่นใจดอก แม่ตุ๋ยคนฝันแม่น สินำจัก 50 จัก 100 ก็ลองเบิ่งก็ได้คือกันเนาะ
ค่ะ
เลขตัวเดียวนะครับ แม่ตุ๋ยก็เป็นสะพานบุญให้คือเก่าล่ะ สำหรับผู้ถ้ารัฐบาลไทยก็ถ้าจักหน่อยนะครับ เพิ่นฝันก็สิได้ดอก เดี๋ยวเฮาก็ตามไปคือเก่าเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ ก็ใกล้ๆมื้อบ่อยากให้พี่น้องถิ่มเด้แม่ตุ๋ย
ค่ะ
เว้ากันจาจักหน่อยเนาะ ขออนุญาตเว้าปราศรัยกับพี่จักหน่อยจักหน่อยนะครับ คือช่วงใกล้เลขออกพี่น้องบ่ค่อยได้เบิ่งเฮา
ค่ะ
เพิ่นก็ไปตามช่องนั้นช่องนี้ไปเนาะ แต่ว่าสังเกตแล้ว ยิ่งใกล้มื้อเฮายิ่งหาเลขได้ดีเนาะ มันจะพูดแม่นเนาะ
มันมักฝันใกล้ๆเลขสิออกเนาะ
มันจะพูดแม่นๆ ไหม
เพิ่นมัก เขาเจ้าสิฝันแบบนั้นทุกคน
พี่น้องก็เสียโอกาสหลายคนเด้
ค่ะ
เฮาก็บ่แม่นว่าเฮานี่เรื่องหาเนี่ยหาเก่งเนาะ
ก็บอกเอฟซีเบิ่งนั่นว่า
พยายามไปเบิ่งใกล้เลขออก
พยายามเบิ่งใกล้ๆเลขออก
นะครับ จังพ่อสุพจน์เนี่ยก็ให้ครั้งแรก
ค่ะ
ผีให้ผีหน้าบอกว่า
ค่ะ
เอาแบ่งปันเขาแนวซั่นนะครับ ก็แม่นคนอีหลีเนาะ ออก 46 เต็มๆเลยเนาะ แล้วก็มีเทิงอันแม่เพชรจังซี่
ค่ะ
ผีลอยมาลอยทางฟ้าบอกเลขเลย 91 ตัวเดียว
ก็บอกมื้อใกล้มื้อสิออกเนาะ
หลวงตาอ้วนนะครับ หลวงตาวัดป่าเนาะ
ค่ะ
ก็มีแต่ผู้เข้า เข้าหลายเนาะของเฮาเนาะ
หลายค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องซอยติดตามจนฮอดมื้อสุดท้ายเด้อนะครับ
ค่ะ
ยิ่งใกล้เลขออกหมอรวยกับแม่ตุ๋ยยิ่งหาแต่เลขดีแม่นๆให้เนาะ
ค่ะ
แต่จังเนาะลูกชายแม่ตุ๋ยก็หลายๆกัน
ค่ะ
งูเข้าบ้านเนาะ เป็นพันตัว
ค่ะ
ก็ออกเลขบ้านทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เลขบ้านก็ 194 เอ้า แต่ว่า 194 คือว่าถืก พี่น้องก็สิสงสัยเนาะ ให้เฮาในลง 46 ให้พร้อม
ค่ะ
91 เฮาก็ลงให้พร้อมเนาะ ตัดให้
94 64 ลงหมดเลย
แม่นนะครับ
ค่ะ
จังพอลี่จังซี่นะครับ ก็เข้ากันสุคนล่ะ ถือว่างวดนี้เฮาหาได้มีแต่ผู้ฝันดีๆ
ค่ะ
ลาวเฮาก็เข้าเรื่อยซุมื้อเด้ล่ะ
ค่ะ
สังเกตมื้อ 78 เฮาก็ลงแม่เพชร เออ เฮาลงอันพ่อเสถียร
ค่ะ
แม่ แม่เพิ่นว่ากับเขาเนาะ ตรงมื้อเนาะ
ไปเข้าเลขลาว
เลขแม่เก๋สินะครับ หลายๆ คน มื้อเลขลาวสังเกตโลดพี่น้องนะครับ ทางช่องเฮาเนี่ย มักจะลงตรงมื้อมาเข้าเด้ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อเนาะ รู้สึกว่าเฮาลงปุ๊บมื้อนี้เห็นบ่ล่ะ มันก็ไปออกเลขลาวนี่จังซี่แหม โดยที่บังเอิญเด้ โดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจว่า เออ มันสิออกลาวดอก แต่เฮาไปถ่ายมาเอามาลงมื้อนั้น มันเข้าอีหลีนะ
ค่ะ
เอาก็ลองติดตามเบิ่งเด้อนะครับ เอ้า ก็สรุปว่าแม่ตุ๋ยนะครับ ฝันต่องวดแล้วนะครับ ฝันว่าถืกตำลาว 50
ค่ะ
ฝันกลางวันเนาะ
ค่ะ ฝันกลางวัน
เอาก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ 50 เด้อนะครับ เลขตำลาววันที่ 4 ก.ค. คือมื้อนี้ล่ะ พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่ง หามักก็จั่งซื้อ บ่มักก็แล้วไปเนาะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ตุ๋ยในงวดนี้เด้อนะครับ เอา 50 05 พี่น้อง ตำลาวมื้อแลงนี้นะครับ 4 ก.ค. 68 ให้โชคให้หมานสุขสุขคนนะครับ ความฝันแม่ตุ๋ยฝันกลางวันเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ดีใจคักเลยเต้แม่ตุ๋ย
ฝันว่าเลขลาวออก 50 ว่าเจ้าของถืก ดีใจ
เออ
ผมอยากเห็นมันฝัน
เบิ่งของพอลลี่ประกอบเนาะนะพี่น้อง คือเขาคักเขาแน่ พอลลี่หกงวดซ้อนแล้วนะครับ นี่งวดนี้เพิ่นให้ประมาณนี้ล่ะ งวดล่าสุดเนี่ยเข้าสามตัวนะครับ
206 ค่ะ เข้า
ว่า 206 206 นะครับ สามตัวเลยนะครับ
สามตัว
ขอลองเบิ่งนะครับ หามักนำพอลลี่ ให้โชคให้หมานสุขสุขคนนะครับ เพิ่นฝันมาตรงกันกับเลขพอลลี่มีดี
ค่ะ
เอาให้รวยยกช่องเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดอยากไปเที่ยวฝั่งลาว โชคๆ มันๆ สวัสดีครับ ขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายเด้อนะครับ สวัสดีครับ